บางคนเขาจะนอนเลยนะก็จะโผล่แค่หัว
มาเร็วเด็กมา
ตรงนู้นแหละเบียร์ตายแห้งนั่นน่ะ
อ่ะตรงเนี้ย
แม่แลลุ้นเนี่ยเราจะเป็น
โอ้ยอ่ะ
ลุ้นเลย
ฮะให้ลูก
อีกแล้ว
มันเข้ากล้องอยู่เรื่อยเลยเนี่ย
เอาให้เอาให้หลายๆคนหน่อยเนาะ
พูดแล้วนะโอเค แดงมาเร็ว
ฮัลโหลค่ะ
แต่ว่าเป็นไฟแบบนี้
โอ้ย
แรง
เอาไกลๆกว้างๆไว้มันกว้าง แดงตัวใหญ่
นั่งลงนั่งเลย
อ่ะนอน
อ่ะชูนิ้วเลยสองนิ้ว
แล้วซ้ายแล้วซ้ายก็เข้ากางเกง ไม่เข้า ไม้คุณป้า
โบกมือหน่อยลูก
ความรู้สึกหนักนะอาจจะขาดปวด
ของเราเองอ่ะอ่อยอ่อยลองขยับเท้าของเราสิ อ่าเนี่ยแล้วเหมือน
ร้อนใช่ไหม โปะโปะแน่ๆ เราจะฝังแค่ขา แหละเขานวดหรือเปล่า ใครเลยคุณเฮเจคนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอะออกมาเดี๋ยวให้โดนเขาถ่ายเราก่อนนะคะ ไป
นี่นะ
เอาเอาแขนออกไหม
เอาอะไรที่ไหนบ้าง
มึงร้อนแล้วกูร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นขึ้นมานี่ก่อนนะคะ จะฝากเอาปิดปากไปเลยเนี่ยเสร็จยังเกินเดี๋ยว เร็วเร็วลุงออกมาก่อนค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
อ๋อรู้สึกดีค่ะ
ดียังไงอ่ะ
เออรู้สึกเออตุบตับตุบตับตามร่างกายรู้สึกมือมีอะไรมาต่อตุ๊บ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 อืม
มันอึดอัดไปไหม
อืมก็ถามว่าอึดอัดไหมก็ไม่ไม่อึดอัดเท่าไหร่ค่ะเหมือน มันมีคนล็อกแขนให้เราอยู่นิ่งๆแล้วก็มีคนนวดให้ อะไรประมาณนั้นค่ะ
อ๋อเหมือนการนวดเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นการใช้ทรายนวด
ใช่ใช่ค่ะเหมือนใช้ข้างในข้างล่างมันจะเย็น มันไม่ร้อนอ่าข้างบนเราจะร้อนแต่ข้างข้างล่างมันจะเย็น
อืม อืม
ก็วันนี้ก็อยู่ในทีมของวิสาหกิจชุมชนธรรมชาติล่างค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ยินดีเนาะในเรื่องของการหมกทรายอย่างน้อยเอ่อที่ประโยชน์ทั้งหลายเนาะพี่สาวก็ได้พูดมาแล้วแต่ว่าเราคิดว่าเออในเมื่อเอ่อสิ่งธรรมชาติที่หมกเราแล้วก็มีความหนักก็ทำให้คลายเส้นคลายเส้นแล้วก็เออเราจะอธิษฐานตัวเองเนาะว่าขอให้เราหายชาแล้วก็หายปวดเมื่อยอะค่ะสิ่งที่ได้ก็คือเบาตัวนะคะเบาตัวแล้วก็สามารถ
อืม อืม
เอ่อเดินได้คล่องตัวมากขึ้นจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยจะเป็นโรคเอ่อเท้าชานะคะชาก็พยายามอธิษฐานเนาะอาจจะประมาณสักเอ่ออาทิตย์หรือสองอาทิตย์ค่ะจะมาทำต่อค่ะก็ส่วนนี้ค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์นี่มันมีความเป็นไปได้ยังไง
เอ่อตามหลักวิทยาศาสตร์เราคิดว่าสิ่งที่หนักหรืออย่างหมอนวดที่กระทับเราเนี่ยมันเราบางคนก็เอาขาขึ้นไปทั้งตัวแล้วก็ขึ้นไปทั้งตัวทับเราให้เราคลายเส้นเนาะก็คลายคลายประมาณนั้นค่ะ
อืม
เพราะว่าทรายมันหนักนะคะมันทำให้เราเส้นเราหย่อนเราสามารถเดินได้คล่องตัวขึ้นค่ะ
อืม
ค่ะแต่อีกอย่างอันอื่นที่ว่าให้ให้ในเรื่องของการเหน็บชาอาจจะเป็นความเฉพาะตัวของแต่ละคนนะคะโดยการอธิษฐานเนาะบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยเราได้ในส่วนนั้นนะคะก็ต้องแล้วแต่
อืม อืม
จิต ของตัวเองเนาะที่เราอธิษฐานลงไปนะคะก็แต่แต่ยังไงก็อธิษฐานว่าขอให้เราหายเหน็บชานะคะค่ะ
อืม
พัฒนาขึ้นมาเยอะเลย
น้ำร้อน
โอวัลตินก็มีนะคะ เบรกของว่างนั่นหนูเลยนะ ให้พี่หมายกินบ้าง
ไทยไทยรัฐทีวี
มาแล้วพี่ ของไม้ไผ่ไว้ใส่กาแฟ
เหรออ้าว
คนเดินหัว
ดูนะไม่แล้ว